วัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองจ้าแม่ไปได้ตัวนี้มาค่ะเพื่อนๆจ๋าทาร์ตทาร์ตมาร์ชเมลโล่ช็อกโกแลตค่ะเพื่อนๆจ๋าในราคา สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะเพื่อนๆจ๋านี่น่าจะเป็นสินค้าตัวใหม่ด้วย นะคะ ทาร์ตมาร์ชเมลโล่ช็อกโกแลต เดี๋ยวขอแกะให้ได้ก่อนจะมีปัญหาเรื่องแกะตลอดเพื่อนๆจะได้กินไหมวันนี้ เอ้ย นี่เฮ้ยแต่น้องน่ารักอ่ะ เพื่อนๆจ๋าหอมจังเลยอะค่ะเพื่อนๆทาร์ตมาร์ชเมลโล่ช็อกโกแลตค่ะซื้อมาในราคาป้ายเหลือ สิบเจ็ดบาทห้าสิบ กินได้จ้านี่ ลองนะ อืม อร่อยอะ มันออกนุ่มๆอะอืม อร่อยจังเพื่อนๆ อืม นุ่มๆอ่ะเพื่อนๆดูดิ ยืดๆอะเพื่อนๆว้าวนี่ทาร์ตมาร์ชเมลโล่ช็อกโกแลตเพื่อนๆดูดิว้าว